ตอนแม่เนียนมันก็สามารถแบบใช้ประโยชน์หลายๆอย่างอะเขาเอาไปขายก็ได้เอาไปทำไอ้นู่นก็ได้นี่ก็ได้ซึ่งการสำคัญก็คือจะมีต้นจูดแล้วก็ยาลีเผาแต่ว่าถ้าเด่นๆเลยก็คือจะเป็นต้นจูดพี่เพราะว่าเหมือนกับต้นจูดนั้นเรามาสามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยให้กับชุมชนแล้ว มันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งก็คือโปรแกรม Geometer Sketchpad
หรือว่า GSP ใช่ไหม
หรือว่าโปร ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าที่เราเรียนนั้นมันเหมือนกับว่าสามารถแบบมาสร้างลวดลายได้ เหมือนกับเราสามารถแบบดึงเส้นเราสามารถแบบ
ใช้สูตร
ใช่สูตรใช่ใช่มาเขาคณิตที่ว่าเราเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่มาประกอบในการทำ ซึ่งมันก็ได้มาเป็นรูปแบบซึ่งก็พอออกแบบเสร็จนั้นเราก็แบบมานำไป ที่ว่าเขาสร้างกันนั้นตั้งแต่ไม้ก็สร้างเลยว่ามันได้ไหมนะแบบประมาณนี้ได้ไหมด้วยต้อง
ออนไลน์วิถีพื้นบ้านของชุมชนนะ
ใช่ใช่ค่ะ มันแต่ว่ามันก็มีข้อขัดแย้งให้ปันเพื่อคือให้เขาออกแบบว่าประมาณนั้นนั้นถ้าว่ามีอันจริงๆสามารถดัดแปลงได้มั่งซึ่งแต่ว่าไม่ได้จริงๆก็เปลี่ยนเล็บไหลอื่นไหมซึ่งก็ข้อแบบแนะนำว่าถ้าว่าเป็นไหลอื่นนะเอาแบบประมาณนี้ได้แต่ว่าให้ซื้อซึ่งแบบชุมชนก็เราที่เราอยู่ใช่ไหมพี่ซึ่งก็
วิธีการใช้ชีวิตของคนในชุมชนเนาะ
พอ ใช่ใช่ค่ะ ก็แบบตอนที่ว่าเราไปลงพื้นที่ไม่ปีตึงก็ดีเนี่ยเราก็แบบ พาหนะสำคัญของเราคือเรือใช่ไหมที่ว่าเราลงไปในป่าพูหรือว่าที่เขาเรียกว่าพลูบ้านเราวันตึงก็ทีนี้พอว่าลงไปป่าพูแล้วก็ไปพบกับธรรมชาติมากๆใช่ไหมที่ว่ามันก็มันก็ต่างมีต่างปลามีต่างไรเดียวก็ดักไฟดักไรมานะคะซึ่งพอว่าการที่ว่าเห็นจากธรรมชาติหลายๆอย่างเลยซึ่งก็แบบ
เป็นการยกยอมั่งอะไรมั่งอะนะ
ใช่ใช่ค่ะพอเห็นธรรมชาติเราก็ว่าเออเราก็สามารถแบบคิดก็ได้เนี่ยไม่เราก็เรียนคณิตมากันเราก็สามารถเอามาดัดแปลงได้ประมาณเนี้ยให้เป็นลวดลาย
ให้มัน ลวดลายไม่ขึ้นมานะ
ใช่ใช่เพราะว่าลวดลายดั้งเดิมมันก็มีลวดลายสองลวดลายสามอะไรประมาณนั้นเลยพี่ ออกแบบลวดลาย กับโปรแกรมทีนี้ซึ่งก็ค่ะซึ่งเราได้ออกมาเป็นสามรูปแบบใช่ไหมพี่สามลายก็คือ
GSP ลายเรือ
ลายเรือ แล้วก็ลายปลาค่ะ
แล้วก็ลายกระจูด
แล้วลายสุดท้ายก็เป็นลายก็เป็นดอกกระจูดเพราะว่าลายดอกกระจูดนั้นจะเป็นลายที่ว่า มันเป็นพืชในชุมชนกันซึ่งก็ทั้งสามลายมันก็คือได้จากการลงพื้นที่แล้วก็เป็นสิ่งที่มีในชุมชนค่ะซึ่งก็พอได้ลายนั้นแล้วก็มาทดลองสาน พอจากการที่ว่าเราไป เรียนแล้วก็ ไปลงในโปรแกรมแล้วก็ได้มาสร้างเป็นสามลวดลาย